ฝนรินลินฝนรินลิน สองสาวนะคะสองสาว โมแฮกับแม่แก้วนะคะ บรรยากาศวันนี้กับฝนรินลินค่ะ ได้ออกทั่วบ่เนาะ บรรยากาศฝนตกจ้าแม่แม่มือนี้ฝนตกเด้อ อยู่ฝั่งโขงจ้ามือนี้อยู่ฝั่งโขงอยู่อุบลเด้อแม่แม่มือนี้ วันนี้อยู่ฝั่งโขงนะคะ ฝนลินอีตัวล่ะ <laughs> ฝนลินฝนลิน ติดกันแห้งแห้งแม่แม่เอาออกจากกันบ่ได้เลยจ้านี่ โมแห่เนี่ยก็จะติดแม่แก้วนะคะ ติดมากๆเลย แมน วันนี้ก็มาพักกับพระอาจารย์นะคะ กับบรรยากาศฝั่งโขง ฝั่งโขงเด้อจ้าเด้อฝั่งโขง ข้ามไปปุ่นเป็นบ้านพี่เมืองน้องเฮาเด้อจ้าเป็นประเทศลาวจ้า จ้า ทางปุ่นเป็นบรรยากาศประเทศลาวจ้า มาพักอยู่ฝั่งโขงพอดีเลยจ้ามื้อนี้ สงสัยคงสิบ่ได้ออกทัวร์ดอกจ้ามื้อนี้ฝนรินเด้อจ้า
ขอคุณที่หลังก็มา ขอไปขอคุณที่ขึ้นมา เขาเสื้อไปก็มาทำวัดดอก บ่ขอเป็นพักในหันเลยในห้องขอเป็นที่
ขอพักอยู่ข้างนอกเลยนะครับเพราะพันห้องเพิ่น จาน ถ้าเสียไปขอเจ้าอาวาสเพิ่นเนี่ย ท่านเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นเนี่ย เป็นชาวอยู่หุ่นอยู่พุทธ
จักปีสีเอ้ยมองผู้ดังเพิ่นจังสิดังคือกันเลยนะ
จ้าตาอายุหลายเนี่ยก็จะด่างจ้ะอันนั้นเพิ่นกำลังได้เก้าปีจ้ะ
เพิ่นจะได้เก้าบ่นี่
จ้าโมเฮนะเพิ่นเก้าปี แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิอันเป็นพีจ้า
คือตัวใหญ่แท้ หูกำลังสีด่างเนาะนั่นเนาะ
จ้าหูกำลังสิด่างอาจารย์
โอ้
แต่ว่าถ้าอันอายุหลายเพิ่นก็จะด่าง แต่ถ้าอันสร้างน้อยเพิ่นอายุน้อยอยู่เพิ่นก็สิดำ
หางหางสีขาวผมเนาะคือหางเผือก
จ้าหางขาวจ้าเพิ่นเป็นหางเผือกก็เอิ้นหางเผือกไหมจ้า เป็นหางขาว
หายากกันได้แบบนี้เนาะ
จ้าบ่ค่อยมีบางตัวก็บ่มีเลย
ผมมีแล้วสั่งคนขาวเว้ย
จ้าหายาก ไปอยู่ในเขาแล้วก็ดีใจ ถ้าออกจากเขาแล้วก็ฮ้อง
คิดฮอดกันแฮง
มาอยู่ในเขาแล้วก็ดีใจติดเขาแฮงโพด
นอนในบ่อหางขาวอาจารย์
ฮะ
เอาในบ่อหางขาว
<laughs>
มีอยู่ตัว บ่ไหวในบ่อหายากเด้
เอาเฮ็ดหยังล่ะ
ของกินแหล้ว
เออ
หนังกับมีด้วยครับหนังหนังกับมีดิ
นั่น
เอาเอาเอาหางมาเฮ็ดหยัง
กินคู่กันนะคะ
หางคัดเป็นแบบ
เออหางขาว
เบิ่งบรรยากาศเด้อแม่ๆมาเบิ่งบรรยากาศฝั่งโขงจ้ะ มื้อนี้อยู่ฝั่งโขง พามาชมบรรยากาศฝั่งโขงค่ะ คือสิบ่ได้ออกทัวร์ดอกแม่เอ้ยมื้อนี้ ติดฝนอีกจ้ะช่วงนี้ฝนตกดี กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝั่งโขงค่ะ ฝนลิ้นจ้ะฝนลิ้น จ้ะ <laughs> ติดกันอยู่น้ำกันนะคะ ติดกันแห้งหมูแห้งติดแม่แก้วแห้ง ห้องล่อ ล่อเขา ถ้าจะอยู่ในเขาละดีใจจ้ะถ้าแม่นว่าหันออกจากเขาเข้าไปทั่วในบ้านนี่ก็บ่อยากย่างได้แม่แม่ บ่อยากย่างติดเขาแห้ง กับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆเด้อจ้ะเด้อฝนตกลิ่น ช่วงนี้ฝนตกดีจ้า ออกทัวร์บ่ค่อยได้ทัวร์เลยจ้าก็คือจอดพักเลี้ยงน้องช้างของเราไปเรื่อยๆจ้า ทีมงานก็สิไปพักอยู่ศาลาหลังใหญ่จ้า เพราะว่าฝนมันรินเข้าไปบ่ได้ดอกจ้ามื้อนี้คือสิบ่ได้ทัวร์ดอกคือสิได้นอนอยู่นี่ล่ะจ้านอนในหลวงปู่นี่ล่ะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะ ขอบคุณค่ะ